พอ เห็นเปิดเพลงวังเวงมัน ไม่ปลุกใจเลยอ่ะวันนี้เรามาต่อเรามาต่อจากตอนที่แล้วตอนที่แล้วพูดเรื่องอะไรไปครับ การ ขยายงานกับ คนชั้นกลางพวกเราเป็นคนชั้นไหน ฮะ ชั้นสูง นี่ทำให้ผมคิดถึงมีอยู่วันหนึ่งผมก็ไปจ่ายค่าโทรศัพท์อยู่ที่หนึ่ง แล้วในในที่โทรศัพท์เขาจ่ายมันจะมีอยู่ที่หนึ่งสำหรับเอาไว้รับเบอร์พิเศษนึกออกไหม ที่เขาเรียกว่าเป็น วี ไอ พี อ่ะ ผมก็ไปถามยาม ผมก็ทำไปยามบอกยาม ในห้องเนี้ยเขาสำหรับให้พวกใครเนี่ยมาจ่ายโทรศัพท์ ไอ้แต่ยามมันคงเป็นคนใหม่อ่ะมันก็บอกว่าอันนี้ไว้สำหรับคนชั้นสูงครับ ไงพูดอย่างนี้ผมก็เลยถามมันว่าคนชั้นต่ำอย่างผมเข้าได้ไหม <laughs> มันก็เลยเออไปเลยดีมันไม่เตะให้ นะ อ่ะมาคุยกันต่อนะครับผมจะทวนคราวที่แล้วให้นิดหนึ่งโอเคไหม จะทวนคราวที่แล้วให้นิดหนึ่งแต่จะไปเร็วๆนะถือว่าพวกเราจำกันได้แล้วนะครับ คราวที่แล้ว ผมพูดถึงชนชั้นในสังคมไทย นะครับผมตัดมาถึงตอนกลางๆเลยนะ มาพูดว่าชนชั้นในสังคมไทยเนี่ยมันแบ่งเป็นอย่างไรบ้างอันแรกเลยก็คือคนยากจนข้นแค้น นะจนไม่มีจะกินเลยละอดมื้อกินมื้อเลยละ ถามว่าเมืองไทยยังมีคนประเภทนี้อยู่ไหมผมก็ว่ามีอยู่ไม่น้อยนะ พวกนี้อาจจะไม่ได้รับการศึกษา งานการก็ไม่มียากจนข้นแค้นนะครับ นะครับคนที่สองก็คือพวกคนจนชนบทและคนจนชายขอบ จำได้ไหมสองอันนี้แตกต่างกันอย่างไร คนจนชนบทได้แก่คนที่รับจ้างรายวันทำไร่ทำสวนอยู่วันๆนึกออกไหมฮะชีวิตก็ฝากไว้กับตลาดนัดเช้าก็ไปทำงานได้ค่าแรงวันหนึ่งประมาณสองร้อย เข้าใจไหมครับ ส่งลูกเรียนแปดคน ซึ่งวันนี้คนจนชายขอบขยายตัวไปมากขึ้นมากขึ้นทุกวันแล้วนะ เริ่มมีมากขึ้นทุกวันนะครับ ผมอยากจะบอกตรงๆนะคนจนชายกรอบกลุ่มหนึ่งสามารถมายกระดับคุณภาพชีวิตได้หลังจากมาทำกิฟฟารีน ถ้าเขารู้ช่องทางแต่คนกลุ่มนี้มักจะมีความรู้สึกกับตัวเองว่าฉันความรู้ไม่มีนึกออกไหมฉันจะไปทำได้ยังไงผมเชื่อว่าหลายท่านในห้องนี้ก็เคยคิดอย่างนี้มาก่อนจริงไม่จริงพอมาทำแล้วอย่างนี้ก็รู้สึกอยากจะเขกหัวตัวเองว่ารู้งี้ทำมาตั้งแต่ยังไม่เกิดจริงไหมคะใช่ไหมฮะถ้ารู้ว่าถ้าทำตั้งแต่ยังไม่เกิดในป่านนี้เป็นไดมอนด์ไปแล้วจริงไม่จริงนะฮะหรือไม่ก็ไม่ต้องเกิดไปแล้วอะละ นะครับนี่คือคนจนชายขอบอันที่สามครับคนเกือบจนในเมือง คนเกือบจนในเมืองหมายความว่าไงคนก็คือคนจนชายขอบเนี่ยเริ่มมีลูกมีเต้า ถามจริงๆเหอะตัวเองจบป สี่ นะจบม หก ทำงานใช้แรงงานไปพอมีลูกอยากให้ลูกจบอะไร นะอยากให้ลูกจบปริญญาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกเรียนจบจริงไม่จริงลูกพวกนี้ก็จะจบในขณะที่พ่อแม่ก็ยังเข็นผักอยู่ที่ตลาดอยู่ พ่อแม่ยังขายของขายกล้วยทอดขายอยู่ตลาดอยู่แต่ลูกมีโอกาสได้เรียนหนังสือดังนั้นอาชีพของลูกจึงต่างจากพ่อแม่พ่อแม่ขายแรงงานลูกเริ่มทำงานโรงงานเริ่มทำงานเป็นเสมียนตราอยู่ตามบริษัทต่างๆมีเงินเดือนประจำไหม มีเงินเดือนประจำนะครับอยู่มานานจนบางครั้งถึงแม้จะเป็นบ้านเช่าอยู่แต่เริ่มขอทะเบียนบ้านยัง อ่าเริ่มขอทะเบียนบ้านแล้วคนกลุ่มนี้จะเริ่มมีทะเบียนราษฎร์อยู่ในมือแต่ถามว่าถึงยังไงก็แล้วแต่รายได้ก็ยังทำไมครับ หาเช้ากินค่ำอยู่พอสมควรจริงไหมยังไม่ถึงขนาดจะเหลือหลังจากสามเป็นต้นมาก็จะเริ่มชนชั้นกลางระดับล่างมันก็คือคนกลุ่มที่สามเนี่ย นะครับคนกลุ่มที่สามเมื่อทำงานมาสักระยะหนึ่งเรียนหนังสือดีบางคนก็มีโอกาสเรียนหนังสือดีมีงานการทำที่ดีรายได้เริ่มมั่นคงมีรายได้เริ่มดีขึ้นไหม อยู่ดีกินดีขึ้นเริ่มยกระดับตัวเองเป็นชนชั้นกลางคนบางคนยังเป็นคนจนเกือบคนเกือบจนในเมืองอยู่แต่ แต่แต่ชักจะใช้ชีวิตแบบชนชั้นกลาง นึกออกไหม เริ่มใช้ชีวิตเริ่มกินสตาร์บัค นะครับเริ่มกินแฮมเบอร์เกอร์ทำนองเนี้ยทั้งที่รายได้ก็น้อยอย่างนี้นะครับคนต่อมาระดับที่ห้านี้ไปเร็วๆนะชนชั้นกลางระดับบน ก็เริ่มต้นมาทำงานเป็นผู้บริหารมีเงินเดือน สามสี่ หมื่นบาทนะสองคนตายายผัวเมียทำงานกันเงินเดือนก็ประมาณ หกเจ็ด หมื่นบาทผ่อนบ้านอยู่โพลเพลนิเวศ รู้จักไหมโพลเพลนิเวศ น้ำอย่ามานะมาแปลว่าท่วม นะน้ำแปลว่าอย่ามาแปลว่าท่วมเพราะก่อนจะมาทำงานตอนเช้าก็ต้องจุดธูปบนกับต้นกล้วยไว้ว่าน้ำอย่ามานะครับเพราะพวกนี้เป็นกลุ่มชนชั้นกลางระดับบนเริ่มเริ่มมีรถขี่ไหม เริ่มมีรถขี่ชนชั้นกลางระดับกลางระดับล่างขี่มอเตอร์ไซค์ นะมีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองนะครับมีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองนะครับเริ่มเติบโตขึ้นมา บางคนบางคนก็พัฒนายกระดับไม่ต้องรอเวลามากนะครับผมเห็นแม่ค้าข้างแม่ค้าข้างทางอ่ะนึกออกไหม ใช่ไหมครับก็ก็บอกอยู่เสมอตั้งแต่มีผัวเป็นเทศกิจก็เริ่มมีแผงเป็นตัวเป็นตน ก็มีวิธีการพัฒนาได้หลายๆอย่างเหมือนกันง่ายดีไม่ยากไม่ยากแล้วมาถึงสุดท้ายครับอันที่หกคือคนรวยใหม่และคนรวยเก่า ทำไมถึงเรียกคนรวยใหม่ ก็เพิ่งรวยไงนึกออกไหมคนรวยเก่าหมายถึงว่าเป็นคนที่ตระกูลร่ำรวยมาก่อนแล้วอยู่ดีกินดีมาตลอดแล้วคนรวยใหม่ก็เหมือนกับถูกลอตเตอรี่ยังไม่เรียกว่ารวยนะแต่หมายความว่ารายได้ดีมั่นคงเริ่มมีเงินเหลือว่างั้นเถอะ ไม่ต้องชักหน้าถึงหลังไม่ต้องเอาเท้าเข้ามาก่ายหน้าผากอันนี้เริ่มเป็นคนมีสตังค์ไหมเริ่มที่จะเลือกรถที่มียี่ห้อ นะเลือกรถที่จะมียี่ห้อมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเริ่มขี่รถเก๋งอะไรทำนองนี้นี่คือชนชั้นในสังคมไทยอยู่ จุดที่น่าสนใจคือคนกลุ่มไหนผมบอกว่าเป็นคนกลุ่มที่สี่กับกลุ่มที่ห้าครับ กลุ่มที่สี่กับกลุ่มที่ห้าน่าสนใจ กลุ่มนี้ฐานมันอาจจะมีคนไม่มากแต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่กำลังใช้เงินไหม กำลังใช้เงินไหมคนไม่เคยมีคุณนึกภาพนึกออกไหมนึกถึงตัวเองอะนี่นิสัยตัวเองนึกออกไหม พอไม่เคยมีวันที่มันมีขึ้นมาเป็นไงครับ โอ้โหรับหกหมื่นคลี่กูอยู่นั่นน่ะคลี่ คลี่ไม่รู้จะคลี่ให้มันได้อะไรขึ้นมาจริงไหม คลี่เสร็จก็โพสท่านู้นโพสท่านี้นะแล้วก็เก็บไว้ดูเองชื่นชมเองกูนี่เก่งจริงๆ เนี่ยรับหกหมื่นไปเขาที่แล้วเนี่ย เห็นขึ้น เฟซบุ๊ก กัน นะมีความสุขมีความสุข นี่อย่าว่าไป ผมก็เคยเป็น ผมก็เคยเป็น ครั้งหนึ่งเมื่อสมัยทำงานอยู่โรงงานทำงานใหม่ๆตอนนั้นสมัยนั้นเงินเดือน สองพัน บาท โบนัสในชีวิตครั้งแรกโบนัสออกนะครับได้สามเดือน เงินเดือน สองพัน ได้ หกพัน จริงไหมครับ ผมก็ไปแลกแบงค์ร้อยมา นั่งอยู่กับแฟนสองคนผมเอาเงินโปรยขึ้นไปแล้วลงมากองข้างล่างนอนทับมีความสุขไหม ความสุขของคนจนๆ จริงไหมครับ มันอาจจะไม่เยอะสำหรับคนอื่นแต่ว่ามันมีความหมายไหม สักครั้งหนึ่งขอกูคลี่ <laughs> โอเคโอเคผมยอมรับคลี่ไปนะนะ เห็นแล้วหมั่นไส้ไม่ใช่เหรอ <laughs> คำถามว่าชนชั้นกลางคือใครบ้างอ่ะทวนไปเร็วๆดูเดี๋ยวไปเร็วๆหนึ่งไม่ใช่คนจนที่ใช้แรงงานแต่ก็ไม่ใช่คนรวย เวลาจะไปหาคนปั๊บเนี่ยเอ้ย เขาก็ไม่รวยนะไม่จะมีบ้านเป็นบริเวณใหญ่โตแต่เขาก็ไม่จนนี่หว่าใช้ชีวิตธรรมดาขึ้นรถไฟฟ้าจ่ายค่ารถสักสามสิบบาทเฉยๆทานข้าวไม่ต้องมองว่าร้านไหนถูกที่สุดแต่จะมองว่าเริ่มอร่อยกับไม่อร่อยนึกออกไหมครับ ถ้าจะจ่ายเงินระดับไม่เกินหนึ่งร้อยบาทหรือไม่เกินห้าร้อยบาทไม่คิดมาก ไม่คิดมากเรานี่คือวิธีการวิเคราะห์คนสังเกตว่าเออเราจะไปหาคนพวกนี้คนพวกนี้จะมีระดับการตัดสินใจในการจ่ายสตังค์ไม่ยาก อันที่สองครับประกอบอาชีพอิสระบางคนก็เป็นลูกจ้างพนักงานกับบริษัทแต่มักจะเป็นพนักงานที่ระดับที่เริ่มเป็นผู้อาวุโสละเป็นหัวหน้าเป็น supervisor อยู่โรงงานก็เป็นหัวหน้ากะแล้วละนะ ใช้ความรู้ในการทำงานหรือการบริหารจัดการ นั่นแปลว่าเริ่มเป็นผู้บริหาร ผมเคยบอกพวกเราว่าทำงานด้วยสมองกับทำงานด้วยมืออะไรได้เงินเยอะกว่ากัน สมองได้เงินเยอะกว่ามือสังเกตว่าไม่มีใครจ้างจับกังวันละพันบาทใช่ไม่ใช่ แต่มีคนจ้างคนช่างฝีมือได้พันบาทได้ดังนั้นคนกลุ่มนี้จะเริ่มใช้สมองในการทำงาน ใช้สมองในการทำงานพวกเราใช้สมองหรือใช้มือ อ้าวแล้วเอาอะไรหิ้วของไอ้ซื้อของเต็มเลย ใช้ ใช้สมองสั่งทำงานใช้มือช่วยสมองทำงานเขาถึงบอกว่าหนึ่งสมอง สองมือแต่พวกเราหนึ่งสมองงอมือ งอมือนะครับนะ เห็นความสำคัญของการศึกษาและสุขภาพย้ำจำได้ไหม คนพวกนี้จะให้ความสำคัญกับการศึกษาของลูกตัวเองอดไม่ว่าขอให้ลูกได้เข้าอนุบาลโรงเรียนดีๆนึกออกไหม ค่าเทอมออกมาทีหนึ่งจนไปเลยหนึ่งปี พยายามยกฐานะทางสังคมของตัวเอง เห็นบ้านอื่นมีอะไรต้องมีตามมีลูกน้อยและใช้ชีวิตอย่างมีแบบแผน ใช้ชีวิตแบบมีแบบแผนคนกลุ่มนี้นะครับชนชั้นกลางนะครับคือชนที่คุณเห็นสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าพอถึงช่วงสงกรานต์เขาจะซื้อทัวร์ไปเที่ยวเมืองนอก ครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับบินไปนี่เวียงจันทร์ ฮ่องกงนะไปพม่าเริ่มไปเที่ยวต่างประเทศไปก่อนเขาเร็วๆใครเป็นคนชั้นกลางบ้างตรงนี้เร็วๆก่อนนะนักคิดนักวิเคราะห์นักวิชาการอันที่สองครับพนักงานคอปกขาว นะครับ พวกระดับคอปกขาวเราเรียกคนทำงานในออฟฟิศ แถวแถวสีลมแถวแถวถนนสาทรนะครับที่กลางวันออกมากินข้าวกันนะผูกเนคไทเนี่ยหรอไหม อ่าผูกเนคไทใส่สูทบ้างไม่ใส่สูทบ้างเด็กหนุ่มเด็กสาวทำงานธนาคารเนี่ยเราเรียกคนกลุ่มนี้ว่าพวกคอปกขาว ใส่เสื้อเชิ้ตสวยชนะนะครับ ผู้จัดการหรือระดับผู้บริหารคนกลุ่มนี้ถ้าไม่ใช่ร่ำรวยมาก่อนเป็นราชินิกูลมาก่อนเราถือว่าเขายังเป็นคนชั้นกลางนะเป็นคนชั้นกลางอาจจะอยู่หมู่บ้านจัดสรรซึ่งมีบริเวณมี sport club แต่ก็ยังผ่อนอยู่นึกออกไหม กล้าตัดสินใจซื้อบ้านในราคาเกือบสิบล้านบาทพอสองคนตายายรวมกันแล้วนะเรียนจบดีๆมาทั้งคู่รวมแล้วรายได้อาจจะประมาณแสนหนึ่งผ่อนสักเดือนละสี่ห้าหมื่นผ่อนได้นะครับผ่อนได้ก็เริ่มเริ่มใช้ชีวิตแบบนี้ สุดท้ายครับพวกนักธุรกิจระดับ เอส เอ็ม อี เข้าใจคำว่า เอส เอ็ม อี ไหม ขนาดเล็กๆอ่ะเพิ่งมาโอถงโอท็อปอะไรก็ว่าไปโรงงานขนาดเล็กโรงงานห้องโถงห้องแถวเนี่ยคนกลุ่มนี้นี่คือกลุ่มนี้ที่แบบใครเป็นคนชั้นกลางบ้างอย่างไปเร็วๆนะ เพราะตรงนี้พูดไปแล้วสิ่งที่น่าสนใจสำหรับคนชั้นกลาง น่าสนใจอะไรบ้างดูนี่ครับเป็นผู้บริโภคกลุ่มใหม่ที่ใหญ่มาก ถ้าจะเปรียบเทียบโครงสร้างคนไทยเป็นพีระมิด เรามีคนรวยอยู่ข้างบนกระจุกหนึ่งนึกออกไหมครับมีฐานของคนจนอยู่เยอะมากเลย แล้วก็มีคนชั้นกลางอยู่กระจุกหนึ่งแต่ปรากฏว่าอะไรเกิดขึ้นคนชั้นกลางซึ่งมีคนอยู่ตรงกลางแต่มีเงินใช้จ่ายหมุนเวียนมากกว่าคนชั้นบนกับคนชั้นล่าง พวกนี้กล้ากินกล้าจ่ายผมอยากจะบอกว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆห้างเกี่ยวกับเรื่องแมคโครโลตัสต่างๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเนี่ยคนกลุ่มนี้ไปซื้อเราจะดูพฤติกรรมของเขาต่อครับ ชอบสินค้าที่คุ้มค่าและราคาไม่แพงเขารู้จักเลือก นี่คือสาเหตุที่ห้างต่างๆนั้นมีส่วนลดราคงราคามาสู้ราคากันอยู่เรื่อยๆนะครับนี่เราก็พยายามมีแคมเปญต่างๆเพื่อจะไปตามคนเหล่านี้มา ชอบสินค้าที่มีศักดิ์ศรีมีความภาคภูมิใจแปลว่าก็ไม่ใช่โหลยถ้วยซะทีเดียวจะซื้อของถูกอย่างเดียวก็ไม่ใช่จริงไม่จริงก็เริ่มมีรสนิยมบ้าง สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์คือชีวิตความเป็นอยู่ตัวเองสอดคล้อง สอดคล้องพยายามใช้ชีวิตอยู่ในสังคมบางคนยกระดับตัวเองถึงขนาดตีกอล์ฟเนี่ยนึกออกไหมตีกอล์ฟ รู้จักตีกอล์ฟไหม อ่าตีกอล์ฟตีกอล์ฟนะครับ มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีถ้าจะไปซื้ออะไรจะเน้นถึงความสะดวกสบายและเน้นว่ามีบริการที่ดีหรือไม่ คนกลุ่มนี้จะไม่ไปโลตัสเล็กๆแต่จะไปโลตัสใหญ่นึกออกไหมจะไปโลตัสใหญ่ๆอันนี้คือลักษณะน่าสนใจของคนชั้นกลางสุดท้ายครับที่สำคัญคนเหล่านี้เวลาจะซื้ออะไร ถามมากและฉลาดซื้อ ถ้าคุณหวังอยากจะขายคนเหล่านี้ง่ายๆแสดงว่าต้องไม่กลัวเขาถามใช่ไม่ใช่ ต้องไม่กลัวเขาโต้แย้ง เพราะถ้าเขาไม่มั่นใจอะไรเขาจะกล้าถามคุณ หลายคนจะตกม้าตายและเข้าหาเขาไม่ได้เพราะหนึ่งตอบคำถามไม่ได้ซึ่งเดี๋ยวคุณหมอต้อยจะมาอธิบายวิธีการตอบข้อโต้แย้งให้พวกเราฟังอีกทีหนึ่ง ไปก่อนครับผ่านไปอีกเร็วๆครับพฤติกรรมของคนชั้นกลางยังอยู่ในช่วงของการทวนอยู่ หนึ่งเข็นรถจ่ายตลาดในซุปเปอร์ นานๆจะไปเดินตลาดสดตีส่วนใหญ่ไม่เข็นรถไหมกูจะเห็นเลยนะไปซุปเปอร์เห็นเลยหยิบนึกออกไหมครับหยิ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 บเดินโก้ก่อนจ่ายตังค์เอาคืนก็หมดหรือทิ้งรถแล้วก็ไปซะเดินไปเดินให้คนอื่นเขาดูกูก็มีคนมีตังค์ซื้อมีตังค์ซื้อนะครับนะเข็นรถจ่ายตลาดในซุปเปอร์นะครับ นะ ผมมาชินต้องเข็นตามไงเข็นตามไม่มีสิทธิ์หือ ขับรถและรับโทรศัพท์เอง ยังขับรถเองโทรศัพท์มาก็ยังรับเองอยู่นะครับ ขับรถและรับโทรศัพท์เองเวลาดู กินอาหารจานด่วนถือเป็นเรื่องปกติ รู้จักแดกด่วนใช่ไหม รู้จักใช่ไหมครับจานด่วนนะครับ สมัยก่อนพอเราพูดถึงอาหารจานด่วนเรานึกถึงพวกขนมฝรั่งอย่างเดียวก็คือพวกแฮมเบอร์เกอร์ฮอทดอกแต่เดี๋ยวนี้เขาคิดว่าประเภทก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวที่ด่วนๆข้าวแกงราดสองชามอย่างนี้ก็ถือว่าด่วนเหมือนกันนะพวกนี้ถือเป็นเรื่องปกติ กินอาหารไม่ต้องหรูหราราคาไม่ต้องแพงมากในชีวิตประจำวันนะ ไปเร็วๆก่อนนะครับชอบความสะดวกสบาย นะนั่งสะดวกสบายนิดนึงสุดท้ายครับชอบทำอะไรด้วยตัวเองนิสัยชอบทำอะไรด้วยตัวเองพวกนี้เริ่มซ่อมบ้านเองทำอะไรเองอยากจะบอกรู้จักโฮมโปรไหม โฮมโปรเนี่ยเปิดมารองรับคนกลุ่มนี้ ซ่อมบ้านเองมีค้อนในบ้านเองซื้อตะปูเองตอกตะปูเองแล้วก็นั่งมองเสร็จแล้วก็ไปจ้างช่าง ก็ตอกไม่เป็นนะครับมีมีเยอะมีเยอะมีเยอะสินค้าที่น่าเสนอกับคนชั้นกลางมีอะไรบ้าง อ่ะตามมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะเข้าบรรทุวิธีการนะสินค้าที่น่าเอาไปเสนอคนกลุ่มนี้มีอะไรบ้าง นะ หนึ่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพราะเขาห่วงสุขภาพ เพราะเขาห่วงสุขภาพพูดให้เป็นเถอะ พูดให้เป็นเถอะ คนกลุ่มนี้ยังพร้อมจะจ่ายแอสตาซันทินออกมาโอ้โหพระบาทกินเช้าเม็ดเย็นเม็ด และภายในเดือนหนึ่งมันเลิกเหี่ยวเนี่ยเป็นไงครับ ซื้อไหม ซื้อ แอล ซี วิตอัดเข้าไปจัดเข้าไปแคลเซียมถ้าเป็นอาหารเสริมกลุ่มพื้นฐานคนเหล่านี้รู้จักดีอยู่แล้ว การนำเสนอของเขาก็คือแทนที่จะไปบอกเขาบอกว่ามันจำเป็นนะพี่นะมันดีนะไม่ต้อง คุณแค่ไปเปลี่ยนเขาจากการซื้อคนอื่นมาเป็นซื้อคุณเท่านั้นเอง นะนี่นี่เกริ่นให้ดูก่อนนะเดี๋ยวไปต่อก่อน ผลิตภัณฑ์อาหารลดน้ำหนักทั้งหมดผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักทั้งหมดที่มีตอนนี้เรามีหลายตัวไหม มีหลายตัวนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างเอ๊ะคราวที่แล้วผมถึงตรงนี้ยัง ถึงแล้วนะผมจะได้ไปเร็วๆนะตรงไหนถ้าเริ่มเร็วแล้วมันยังไม่ถึงช่วยบอกนะเดี๋ยวลืมผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องสำอางจะมีสองแบบใช่ไม่ใช่อ่ามีสาม step ใช่ไหมคืออันหนึ่งโบ๊ะโบ๊ะรู้จักโบ๊ะไหม แต่งหน้าทาแต้มนึกออกไหมครับแต่งหน้าทาก้นอ่ะไปอันที่สองคือบำรุงอันที่สามคือ cleaning ทำความสะอาด คนกลุ่มนี้จะเริ่มทั้งชุด และจะเน้นเรื่องบำรุงกับความสะอาดมากกว่าการแต่งหน้าด้วยซ้ำไปจริงไม่จริงคนกลุ่มนี้พร้อมจะซื้อแล้วถามจริงอ่ะสินค้าเกี่ยวกับของบำรุงเนี่ยมีเยอะมากกว่าจริงไม่จริงขายง่ายกว่าไหม ขายง่ายกว่าแต่ต้องรู้จักขายนะ ที่นอนเพื่อสุขภาพ น่าสนใจไหม พวกนี้ นะครับไม่ใช่นอนธรรมดาแล้วคุณจะสังเกตเนี่ยคนพวกนี้ไปดูเตียงนอนเขาได้เลยถ้าเขายอมให้คุณเข้าไปดู ถ้าเป็นที่นอนเขาอย่างน้อยๆต้องไปประเภท อะไรตาตาเนี่ยอย่าไปเอ่ยชื่อเลยแล้วก็อะไรลี่ลี่เนี่ยนึกออกไหม ลี่ลี่เราก็มีอะไรครับ เราก็มีโคคินไปอธิบายแต่ต้องอธิบายให้ดี อะไรครับเครื่องฟอกอากาศเครื่องกรองน้ำผมเชื่อนะครับทุกบ้านมี แต่อาจจะลองจากเล็กๆก่อนนึกออกไหมครับเครื่องกรองน้ำไปซื้อ แบบธรรมดาธรรมดาก่อนเห็นก็มีก็มีบ้างก่อนยังไม่เห็นความสำคัญแต่ถ้าพร้อมจะเปลี่ยนไหมอย่าลืมมาของพวกนี้เปลี่ยนไหม ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนนะอย่านึกว่าโอ้ยเขามีไปแล้วซื้อมาไหร่ซื้อมาปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ โถ่เอ้ยอย่าไปคิดว่าอย่างนั้นพวกนี้ถึงเวลามันเปลี่ยนหรือครอบครัวใหญ่ขึ้นได้ไหมครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนะ อ่ะต่อ การขยายตลาดกับคนชั้นกลางหนึ่งต้องวางแผนการทำงานหรือขยายตลาดหรือขายของกับคนชั้นกลาง คุณจะมาประเภทตื่นมาแล้วไปตายเอาดาบหน้าไม่ได้ ต้องคิดตั้งแต่อยู่ที่บ้านต้องคิดตั้งแต่ต้นเดือน ว่าสามเดือนสุดท้ายเนี่ยฉันจะมีแผนอะไรจะขายกับคนเหล่านี้บ้าง เพราะอะไรครับถ้าเราไม่มีแผนเราไปสเปะสปะเนี่ยเวลามันหมด